เนี่ยถังๆเจอน้ำครับ มุดไปในท้องแม่แล้วครับตอนนี้ มุดไปในท้องแม่แล้ว มุดไปในท้องแม่แล้วครับถังๆครับตอนนี้ สงสัย หนาวหรือเปล่า <laughs> สงสัยหนาวหรือเปล่า มุดใต้ท้องแม่แล้วครับตอนนี้ฮะ ถังๆเป็นอะไรฮะ ตอนนี้กำลังหาทางมุดนะฮะ มุดอย่างเดียว แม่ไม่ให้มุดนะฮะ แม่ไม่ยอมฮะตอนนี้ฮะ ถังงอแงแล้วครับตอนนี้ฮะ ตอนนี้ถังงอแงแล้วฮะ อ่ายังไงครับตอนนี้แม่ก็ สำรวจอยู่นะฮะ ถังเป็นอะไรถึงงอแง มุดใต้ท้องแม่อีกแล้วครับตอนนี้ฮะ สวัสดีคุณมานาสวัสดีครับคุณนิชาครับผม ขอบคุณสำหรับหัวใจสีส้มฮะอ๋อพุพุพุเออขอ ขอบขอบคุณสำหรับพุหนึ่งอันนะ เออเออมีมีมี ทาง TikTok ทาง TikTok นะฮะ คุณนิชานะครับสวัสดียามเช้าโอ้ยยามบ่าย ใส่นอนเพิ่งตื่นนะฮะเออยามเช้าเห็นไหม เอาละครับ ตอนนี้ยังไงดีฮะอยากอยู่ใต้ท้องแม่ครับ สวัสดีครับคุณสายเขียวนะครับแอดสายเขียวนะฮะ ตอนนี้แม่กันไว้อย่างเดียวไม่ให้เข้านะฮะ ไม่เข้าไปใต้ท้อง สวัสดีครับคุณวันนะครับ ช้างอยาก อยู่ใต้ท้องแม่แม่ไม่ให้เข้าไปอยู่นะฮะตอนนี้แม่ว่าออกอยู่ข้างนอกนะ ตอนนี้โดนล็อกไว้แล้ว พ่อน้องแก้วฟ้าชื่ออะไรคุณขวัญถามมา พ่อน้องแก้วฟ้าชื่อเยี่ยมฟ้าครับผม พายเยี่ยมฟ้านะ อ้อนแม่ครับตอนนี้อ้อนแม่แล้วฮะ ทางทางอ้อนแม่ครับ แม่โกรธนะครับตอนนี้เอางวงทุบดินละ ลูกควร ลูกควรมาก เอางวงทุบดินตอนนี้ แม่เริ่มไม่ไหวแล้วครับเอางวงทุบดินแล้วตอนนี้โป๊กไปเมื่อกี้ อ่าหลังจากเจองวงทุบดินไปหน่อยนึงนะครับ ทางทางรู้สึกว่าจะจะโอเคแล้ว รถถังเป็นอะไรถึงอยากอยู่ใต้ท้องแม่งอแงครับงอแง ง่วงนอนหิวนม ประมาณนั้น ถังไปเล่นกับน้องแฝดสิคะ <laughs> เออครับผม คุณขวัญว่าอย่างนั้นฮะ แฝดก็อยู่ตรงนู้นนะครับ เอาบรรยากาศวันนี้ครับถังถังครับ งอแง ง่วงนอนหิวนม ประมาณนั้น